ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรนะครับผมของพระกริ่งไพรีพินาศวันที่สิบสองนะครับผมเดือนห้านะครับนายสราวินลำดับที่หนึ่งศูนย์สองนะครับผม วันนี้วันที่สิบสองเดือนห้าเป็นครั้งที่สิบสองที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าคงจงตั้งมั่นมีสติและได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญหนึ่งกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สองบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุโตพุเนหิธรมาโนทานิปรมิหิจทิสติยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนัตยังธัมมังจารามิโสทินาสามชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคสันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสังฆโมคถังสเคกาเมจตุเปคิริสิกขารัตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตรุวนาคาหาเนเคหะวัตุมีเคเตภูมาเจนตุเทวาชราชราวิสเมยขคันธปนาคาสิสันตาสันนิเกยังมุนีวระวจนังสัทโทเมสุนันตุธัมมัสสนกโรอายัมปทันตาธัมมัสสนกโรอายัมปทันตาธัมมัสสนกโรอายัมปทันตาสี่ปุพพภาคณมการคณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิหกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุติเมหุนตุสัพพทาเจติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมนะตะภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตภูตะสุสีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตะยวหังสัมมาสโมรสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญายุตตะคุณโยคะวาสัปปะวัตตังอัสมิตยัมหิปีตเทวตถายถาติทันเทเอกังวินาตถิตเรสะมัสสัมภเวนะโลเกกถาจิตจจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตสัทถังวิญญูหิปันทิตชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปรัปพะนียังเกสัญจิสุถุวิทิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตยะสวิสุตัมปิสมุตปัสสะตังนมสิสุทาปัสสะสัทธานังปุญญธิกานะมะสมุตสนะบุญญภูมังทุขาปมุจจะนะขมุคุมะสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปุยชเนยังนิพพานะสิชิกิริยายุปานิสะยะถังสัมมากิเลสมะละโสธานิสิทธิยาจะสาตุหิอัตถกุสะเลหุปัสเสวะนิยังปณิหิจาปิสรนังคมะนิยเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ละตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปุเชมะจาปิสสตังสุปัสสนจิตตาสถานุปาริจริยาสถารตาจะปุญญนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตชนะตัสสะจัสสทาปิยุทธวัติโหนตุโยเจถะธัมมวินะยัมหิปนานะภูโตสุกุตราภิสมโยนิยโตสุโภชานัสสโสปนิสสยะจะยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยวริจิโตสุปัสสาทการโรแปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมราปกัตโถสมังวพุทโธสุปโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทันจะวินายกันจะตันเตสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสาเมียนตุธัมโมทโย โยวิยะตัสสะสัตถุทเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะถารัสสะสารีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสเฉตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลสิทธิงสันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุแปดนโมการอัฏฐคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิหะนโมมหาสังฆัสสาปิสุทัสสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตายารัสสะรัตนตยัสสะสาธุกังนโมโอมะกาติตสสะตัสสะวัตถุตยสัตปินโมการปภาเวนะวิคัจจันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสวัสดิโหนตุสัพพทานโมการสัตเตชนะสิทิมหิโหมิเตชวาสิบมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัทธิงมัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายิคุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวรังเอตทโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสัทธิงมัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายิคุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาปเสยมติอัตโขตาเทวตาเสธาปีนามะภรวาปุริโสสมินชิตังวาปาหังปสาระยะภาษาลิตังวาพหังสมินชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปัตุลาหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตเสนเกอิมังคตังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตเสนเกอิมังคตังอภาสิตตราภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมกังสุสารทีวันเนตันนิขเหตวาอิทิยานิลักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตเสนเกอิมังคตังอภาสิเชตวา คีลังเชตวาปรีคังโออินทคีลังโอหะจามเนชาเตจรันติสุขาวิมาลาจักขุมตตทันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตเสนเกอิมังคตังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกยังปริปุริสันติติอตโขอปภควาภิกขุมันเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสธาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัสสาทุกังนามัสสิกโรตาภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจัสิโลกามนุกัสสามิยัตถกุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปลังไปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลินาโลมหังสัมพิสัมพุโนอุทาสามานัสสาสุทาวิปัสสันนมะนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัตเวตโตมัญญิสันถาสาวเคสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนันทภิกขโวเตจะอัตตปมะกะลงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยนังอมนุสานะทัสนังอปเกสตามัตตขุงสหัสสังอสาสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัตตสุงอปเกนันตมัตตขุงทิสาสภาพุทธาอาหุงตัญญสพังอภิญญะวะขิตวนาจักขุมาตโตอมจิสถาสาวเกสสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชนันทภิกขโว เยโอหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตสหัสสาวยขาภูมากาวิทัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายขานันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสราสสหัสสายขานันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวสมิตาวัญจตตายขานันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโลลชักหิโกเวปุรสันนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรุปาสติกุมพิโลลชักหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมัญจทิสังราชาทัตโสปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอุตตรยาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตโททักขิเนนะวรุณโคปัจฉิมินะวิรุปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทละมานาอนันสุวเนกาวิรัตเว เทสังมยาวิโนทาสาอาคูญนิกาสทามยากเตนถุเวเกนถุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจักกินุคันถุนิคันถุจัปปนาโทโอปมัญโยจัตเทวสุโตจะมาจันนิจิตเสโนจักคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญญสิโขเจวติมพโลสริวัฒสาเอติดัญเยจราชโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังหาถาภูนาปสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลสัตลาอาคูปายคาสหายาติพิยามุนาทัตตถาจะอาคูนาคายสติโนเอรวันโนมหานาโคโสปะคัสสมิติงวนังเยนะคะลาเจสหสาหรันติทิพาทิชาปคีพุทธจักโคเวหายสเตวนามัชฌปตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโนเขมมะกสิพุทโธสันนะหิวจาหิอุหยันตานาคาสุปนาสนามกังสุพุทธังชิตาวจิรหันเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหารโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตานังสัพเพวิโรจนามกาสนังหิตวาพลิงเสนังลาหุปทามุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาสมุจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอกุริวายสติโน ทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนตะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสติโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันสูปนิสาเทวาสุริยะจันทมาคุปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาจะสุริยมาคุปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวะอาคูมันทวาลากาวาสนังวสโวเสโถสโกปะคะปุรินโททัสเสเตทัสถากายาสเพนะตะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสาคูเทวาชลามขีสิขาลิวะอริยกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอตุตาจานีชกาสุริยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะตะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุนโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสตมาคีทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสติโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะเสานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะอุตโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูทาสหาสหอุทาสไคหาปโมขาอาคูเทวาจักขนาสถามตาหารคชามิสกาจยัสสิโนทนยังอาคาวจุนโนโยทิสาอวิสติ ทัสเสเตทัสถากายาสเพนะเสานิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากตกาจยัสสิโนธรรมสัมปิตกาลามเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานลติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนะละตะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกยาสเพนะละตะนิโนนามันวเยนะอาคันสูงเยจนีสริสาสหปุณชาติมัคคีลัง โอคตินะมนาสวังคัคเคโมคตลังนาคังจันทวาติตาติตังสุปมาปรมโตจัสสุไตที่มโตสหสนังโกมาโรติโสจัสสุปะคะสมิติงวนังสหัสสะพมโลกาลังมหาปมาติติตติอุปมโนชุติมันโตพิสมกโยยัสสิโสเทสหอิสลาอาคูปัจเจกสวัตติโนเตสัญจะมัตโตอาคาหานิโตปริวาริโตเตยสเพภิกันเตสัญญเทเวสพมะเก มารเสนาภิกามิปันสักคันทัสสะมันทิยังเอถะคันทัสสะพันธะลักขินะพันธมัตโวสมันตาปริวาเรถวะมาโวมุติถะโกจินังอิติตถะมหาติโนกันทเสนังอเปสีปนินาตละมหาจัสนังกัตวนะเพนวังยถาพุทธโกเมโคธนยันโตสวิจโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัตยังวเสตัญญสัพพังอภิญญะวะขิตนาจักกุมาตโตมณิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชนะถะภิกขโวเตจะอัตตปามะกัลุงสุตวาพุทธศาสนานังวิตลาเคหิปกามุงในสังโลมปิอินทิยงสัพเพวิจิตสังธรรมาพยาติตายสัตติโนโมสันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ สิบเอ็ดมังคลาสุตตังอเสวนาจะภารนังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุสัจจันจะจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมตาปิตุอุปทานังปุตตทารัสสะสังฆโหอนากุราจะกัมมตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะ ยตะกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุถีจะกตัญญุตาการะนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจะสตาสมะญาณัญจะทัสนังการะนะธัมมัสสากฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมมะลิยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสะโลกธัมเมหิจิตังยสนะกัมปติโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตวนะสัมพัทธมปาราชิตาสมถะสุทิงคัจจันเตตันเตสังมังคลมุตตมันติสิบสองรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสกเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโมสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสกมิทิกินจิเอเทปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหนตุยัมพุทธเสโถปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหนตุเยปุคลาอัตสังตังปสัทธาจตาริเอตานิโยคานิโหนติตักเตทักขิเนยาสุทัตตสะสาวกาเอเตสุจินานิมหาปรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะลิคานิโมโคตะมะสาสะนัมหิเตปฏิทิปตาอมตังวิไคหะรัฏฐามุฐานิพุติงบุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรตะจิตตายะติเกภวสมิงเตคินพีชาวิรุหิชันธานิพันหิธีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหนตุ สิบสามธรรมบทสวัค อัตตาหเวชิตังสโยยาจยังอิตราปชาอัตทันตัสสะโปสสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหภมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารุปัสสะชันตโน สิบสี่ เกณฑ์สุตอุตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมปะปะรายะมาอิติกิริยายะมาปิตะกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานยะกะเหนะมาอากาลปะริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามานพปรูปตายะมาสมโนโนครุยถาตุเมเหอัตนาวะชเนยถาอิเมธมาอกุศลาอิเมธมาสวัชชาอิเมธมาวิญญูคารหิตาอิเมธมาสมตาสมาธินาอหิตายะสุขายะสังวัตติอัตตุเมเหปะชะเหยยถะยถาตุมเหอัตนาวะชเนยถาอิเมธมากุศลาอิเมธมาอนวัชชาอิเมธมาวิญญูปสัทธาอิเมธมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัตตุเมเหอุปสัมปชะวิหารยถาติ สิบห้าอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวตะมัปปมายุงชรุปานิตสะนาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคามโนปุญญานิกยิราถสุขาวหานิอุปนิยติชีวตะมัปปมายังชรุปะนิตสะนาสันติตานาเอตังมยังพยังมรเนเปคามโนโลกามิสังปชเหสันติเปโขโยธากายนะสัญญโมวจยะอุทะเจตสาตังตสะเปตสะสุขายะโหนติยังชีวมโนปะกโตติปุญญังธัมเมธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขวะมาหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุคติงคัจฉติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยา สิบหกอปันนกชาดกอปันนกถานะเมเกทุติยังอาหุตักขิกาเอตทัญญยะเมธาวีตังขันเหยะอปันนกังพะหุงเวสรนังนันติปปตานิวนานิจะอารามรุขเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโคสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมังเอตะสรณมาคัมมะสัพทุขาปมุญจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัญปัญญายะปัสสติทุกขังสัพพะสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยจะอตังคิกังทุกขูปัสสมะคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ สิบเจ็ดภัทเทรัตตคาถาอติตังนานวคาเมยะนปฏิตังเกอคนาคตังบุคคลใดไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วสิ่งไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึงยะทัตติตัมปะหีนันตังอัปปันตัจจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนาคตไปแล้วสิ่งที่ใดเข้ามาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานะรุโภเยบุคคลใดเห็นแจ้งแก่ธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาชีวกิจจมาตัปปังโยโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละแม้เราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังปะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับผู้มีชนะมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมัตตลันทิจังตังเวภัทเทรกตโตติสันโตอชิขิกมเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด ปีนหปัจเจวะคณปาทะชราธัมโมหิชรังอนัตติโตมีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตติโตมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณะอังอนัตติโตในความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมนาเปหินานาโภวินาโภเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกหิคัมมะทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัญญานังวาปาปังกวาตัสสะทายโทภวิสามิทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้าเทวตาโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาสรยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมมตังปฏิสิทธิยาสนังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพตาภาวนาปิตาโหนตุคัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจกนัญญาพลังอรหันตนาจเตชนะละขังพนามิสัพพโส ยี่สิบเทวตาปฏิทนะคาถาหันธรรมยังปฏิทนะคาถโยปันอามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีชุเปคะเลโพธิคะเลแต่หิงแต่หิงตาธรรมทานินะพรตุปุติตาโสกิงกระโดนเตถาวิหารมันทะเล ทีราจมัชชานวกาจปิโทสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจอิสลาสัปปนะภูตาสุกิตาพวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจานทัสสัมภวาสังเกตชาตาอรโวปาดิกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิทุกขสักกะลนตุสังขยังทันจุจิรังสตังธรรมโมธรรมตลาจปุคลา สังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตยะจะอัมเหรกตุสัทธโมสเปปิธรรมจาริโนวุฒิงสัตตาปุเนยมะอัมเมอริยปเวทิเตยี่สิบเอ็ดสัพพปฏิทนะคาถาหันธรรมยังปฏิทนะคาถาโยพนามาเส ปุญญสิทานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจภาคิโนโหนตุสตานัมตาปมามกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวริโนสัตตาทิตันติโกกัสมิงเตภุมาเจตโยนิกาปเจกตุโวการาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิชานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานังนอนุโมทานะเหตุนาสเปสตาสตาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเขมันปทันจะปปนตุเตตสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอันอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีกรุณาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแม้มีเวรกรรมตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดสัตว์ใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์เทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดอยู่แลจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาแก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำคุณในพระคาถาต่างๆ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากการทุกข์ใจทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ มีความเห็นธรรมในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาคุณกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยเทอญ